สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 9 มีนาคม กลับมาเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะตัวที่มั่นใจสุดเน้นสุด ค่ำคืนวันนี้มีมาฝากทั้งหมด 5 EP 5 ตัวเน้น และท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ EP 2 เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่ 2 บาเยิร์นกับไมน์ ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้ด้วยขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเช็คข้อมูลสอบพูลโดยแฮนดิแคป บาเยิร์นกับไมน์ ศึกบุนเดสลีกาเยอรมัน แข่งขันกันตอน 3 ทุ่มครึ่ง บาเยิร์นต่อลูกครึ่งควบ2 ก็เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าบาเยิร์นเพิ่งจะโชว์ฟอร์มเหนือ เอาชนะลาซิโอไปได้3-0 พลิกสถานการณ์ผ่านเข้ารอบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปเป็นที่เรียบร้อยเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา หลังจากที่ก่อนหน้านั้นพวกเขาออกไปพลาดท่าแพ้กับลาซิโอก่อน 1-0 ก็ต้องยอมรับนะครับว่า เป็นเกมที่บาเยิร์นมีดวงด้วย เพราะว่าประตูที่ได้นั้นก็เป็นประตูที่แบบ เขาเรียกอะไรเนี่ยได้แบบไม่ได้ตั้งใจอ่ะ ไม่ได้อยากจะจ่ายแต่เตะแป๊กแต่ใครไปเข้าทางอย่างเงี้ย หรือไม่อยากจะได้ยิงนี้แต่มันมีการฉลับมีการมงเปลี่ยนทิศเปลี่ยนทางเข้า ก็เรียกว่าบอลมันจะเข้ารอบอ่ะบอลมันจะชนะนะ ยังไงมันก็มา ส่วนลาซิโอบอลมันจะตกรอบนะ เล่นยังไงก็เล่นไม่ขึ้นมีโอกาสจะแจ้งก็ยังทำไม่ได้ แหมลูกหนังนี่มันก็มีอะไรหลายๆอย่างให้ได้ติดตามนะ แต่ประเด็นคือว่าเมื่อ ผ่านแล้วนะในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอ่ะ และไอ้เกมลีกนี้ล่ะ ไอ้เกมลีกที่ยังลุ่มลุ่มดอนดอนเหนียวเสมอเหนียวชนะไม่ขาด เหนียวหืดจับเหนียวแย่นู่นนี่นั่นและคะแนนตามหลังเลเวอร์คูเซ่นเกือบ10คะแนน โอกาสลุ้นแชมป์ถ้าไม่มี ดีไม่ดีจะโดนแซงอันดับที่2เอาด้วยบาเยิร์นจะยังไง แค่ตอนนี้โอกาสลุ้นแชมป์ยาก ก็ เสียศรัทธาไปเยอะแล้วนะ บาเยิร์นนะเพราะว่าบาเยิร์นนี่เป็นสโมสรที่หวังสูงอยู่แล้ว แต่ตอนนี้ดีไม่ดีจะโดนแย่งอันดับที่2ด้วยบาเยิร์นก็ต้องเอานะครับต้องเร่งเครื่องนะครับ แม้จะเพิ่งเล่นผ่านกลางสัปดาห์มาแต่เมื่อมันจบด้วยดี แรงจูงใจมันมีแรงจูงใจในการเล่นมันได้ วันนี้บาเยิร์นมิวนิกลงเล่นในบ้านอีก ก็อยู่ที่ว่าพวกเขาจะทำได้ดีขนาดไหนในการเอาชนะไมน์ ซึ่งไมน์ไม่มีอะไรจะเสียหลังพิงฝามาจนตอกสู้ยิบตา นะภาพรวมสู้ไม่ได้หรอกเพราะว่าศักยภาพเป็นรองเยอะ แต่ก็ต้องมาด้วยแผนเน้นรับ ไม่ได้ของไม่เสียแบ่งแต้มสัก1คะแนนจากบาเยิร์นเนี่ยก็เหมือนชนะได้อะเอาแค่แบ่งแต้มได้เนี่ยเหมือนชนะได้ และเป้าหมายของพวกเขาเนี่ยก็ไม่ได้ว่า จะต้องมาอยู่ในพื้นที่โซนปลอดภัย แต่ขอแย่งอันดับที่ 16 จากโคโลน เพื่อตัวเองจะได้ไปเพย์ออฟ นะลุ้นอีกเครื่องหนึ่งในการเลื่อนชั้นตกชั้น เพราะนั้นมันสนุกครับ มันสนุกแน่นอน นะแรงจูงใจในการเล่นมันมีทั้งคู่แต่เป้าหมายแตกต่าง เพราะนั้นเดี๋ยวเราไปไล่ดูครับ ตั้งแต่อันดับและคะแนนในตาราง นะครับ ผลงานการลงทุนการเจอกันตัวพูตัวแฮนดิแคป และนู่นนี่นั่นที่บอลโอเคจะสามารถกล่าวถึง นะให้ท่านได้รู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหาม เพื่อประกอบการตัดสินใจ เริ่มต้นกันที่ในตารางลีกครับ ก็อย่างที่บอกครับว่าบาเยิร์นเป็นทีมอันดับที่ 2 มี 54 คะแนน นะครับ ก็ถูกสตุ๊ตการ์ดไล่จี้มาไม่ห่างนักมากมายนัก นะ แล้วสตุ๊ตการ์ดนี่ก็ ฟอร์มกำลัง เรียกว่ามานี้อ่ะ แล้วพวกเขาก็คงคาดหวังที่จะแซงบาเยิร์นด้วย เพราะว่าถ้าแซงได้มันก็แหมจบด้วยการเป็นรองแชมป์มันดูหรูกว่าเยอะ พื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็รอคอยอยู่ นะครับ เพราะนั้นบาเยิร์น จะมาถอดใจ ง่ายๆกับการขยับเรียกว่าขยับคะแนน เพื่อหวังไล่จี้เลเวอร์คูเซ่นที่ห่าง10คะแนนนี่ไม่ได้นะ เพราะว่าถ้าถอดใจเมื่อไหร่ไอทีมที่ตามมามันจะเอาอันดับที่2นะ เพราะนั้นบาเยิร์นมิวนิกต้องเอาต้องเน้นนะครับ ต้องเน้น และแน่นอนไมน์เป็นทีมอันดับที่2เหมือนกันแต่2จากท้ายตาราง มี16คะแนน ตามหลังโคโลนทีมอันดับที่16 1คะแนน และอย่างที่บอกครับว่าพวกเขาแค่ต้องการตรงนี้ ต้องการคออันดับที่16เพื่อไปเพย์ออฟ ส่วนไอ้พื้นที่โซนปลอดภัยที่มีอยู่25โอ้ย ยังเหนื่อย ยังลุ้นอีกไกล ต้อง9คะแนนมันเป็นเรื่องยากเกินไป เอาตรงนี้ก่อน เพราะนั้นไมล์ก็เต็มที่เหมือนกัน ในการช่วงชิงอันดับที่16เพราะนั้นสนุกครับ อันดับ2เจออันดับที่17นะ รองจ่าฝูงเจอกับรองบ๊วย ผลงาน5เกมหลังสุดของบาเยิร์นครับชนะ2เสมอ1แพ้2ก็อย่างที่บอกครับว่าแม้จะบาเยิร์นจะชนะลาซิโอแบบสวยหรูได้ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก แต่ก่อนหน้านั้นในเกมลีกบาเยิร์นไม่ได้ดูดีอะไรเลย เสมอไฟรบวร์ก ชนะไลป์ซิกแบบหืดจับ นะเกือบจะเสมอด้วยซ้ำ ออกไปแพ้โมงคุ้มอย่างนี้ เพราะนั้นในภาพรวมบทสรุปแล้วเนี่ย ก็ สะท้อนมาที่การลงทุนทันที เพราะว่าการลงทุนนั้น กำไรแค่เกมครึ่งขาดทุนไป3เกมเข้าเนื้อ เจ็บเนื้อเจ็บตัวครับ เจ็บเนื้อเจ็บตัว แต่อย่างน้อยที่สุด ในเกมนี้มันมีลุ้นตรงที่บาเยิร์นมิวนิกยังได้ลงเล่นในบ้าน ก็น่าจะมีนิมิตหมายที่ดีหน่อยนะนี่กว่าเกมเยือนแน่ๆ เพราะจะเห็นว่า3เกมเยือนพวกเขาไม่ชนะเลย แพ้ลาซิโอ แพ้โมงคุ้มเสมอไฟบวก แต่ถ้าเกมในบ้าน ยังคงมีความน่าศรัทธาอยู่ ชนะไลซิก ชนะลาซิโอ หรือว่าก่อนหน้านั้นก็ยังชนะได้อย่างบ่อยๆนะกับเกมในบ้าน วันนี้ก็น่าสนใจ นะแต่การลงทุนท่านจะกล้าไหมล่ะ พาขาดทุนขนาดเนี้ย ในขณะที่ไมน์เป็นทีมรองบ๊วย ผลงาน 5 เกมหลังสุดชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 ก็ไม่ได้ขี้เหร่นะ ไม่ได้ขี้เหร่ เพียงแต่ 3 เกมที่มีคะแนนนะมันเป็นเกมในบ้านหมดเลย นะเสมอยูเนียนชนะเอาบวก เสมอมุนเช่นกัดบัตรในบ้านหมดเลย แต่เกมเยือนของหนักอย่างสตุ๊ตการ์ดก็แพ้ เยือนของหนักอย่างเลเวอร์ก็แพ้แล้วก็แพ้ วันนี้เยือนของหนักอย่างบาเยิร์นก็ควรจะแพ้ไหม อันนี้น่าคิด การลงทุนขาดทุนเหมือนกันกำไร2เกมขาดทุน3เกมหักลบกับหนี้แล้วก็ยืนแดนลบ เพราะนั้นผลงานของทั้งคู่ก็ไม่ได้ดูดีอะไรนักหนา การลงทุนก็ขาดทุนเหมือนกัน การเจอกันก็ไม่ได้ข่มเหงกันอะไรแบบสดๆ เพราะว่า5เกมหลังบาเยิร์นชนะ3แต่ไมน์ก็ชนะ2เพียงแต่ไมน์ชนะ2นั้นเป็นการชนะในบ้าน แต่วันนี้เป็นไมน์เยือนบาเยิร์นอยู่ในบ้าน อาการจะเป็นยังไงครับ แม่จะถามหมอหมอคงไม่รู้ นะครับ และนี่คือข้อมูลพื้นฐาน ตั้งแต่อันดับและคะแนนในตาราง ผลงานการลงทุนการเจอกัน เพื่อนๆว่าไง มันอยู่ทางไหน ผมมองว่าตอนนี้กำลังก้ำกึ่งนะ ที่มองว่าก้ำกึ่งเพราะอะไรครับ เพราะในหัวไปบวกเพิ่มกับลูกครึ่งควบ2ดูกระอักกระอ่วนพอสมควรเลยแหละ แต่เมื่อส่องพูดูแฮนดิแคป ส่องพูดูแฮนดิแคปจากเจ้าทั้ง5ราย วันนี้เจ้าทั้ง5รายมันไม่ได้ลังเลใจเลย มันอยู่กับบาเยิร์นเลย5รายปรับราคาลดลงครบถ้วนเลย มั่นใจบาเยิร์นชนะ ชอบเสมอขึ้น4ลง1ชอบบ้านขึ้น4ลง1นะภูมั่นใจบาเยิร์นชนะแน่นอน และแฮนดิแคปในราคาแพงลูกครึ่งควบ2เจ้า4-1ก็เชื่อใจบอลต่อ และ4-1ก็ไม่กลัวบอลรอง เพราะนั้นเมื่อภูก็อยู่บาเยิร์นเมื่อแฮนดิแคปแพงลูกครึ่งควบ2ก็ยังอยู่บอลต่อ เมื่ออยู่บอลต่อแบบนี้ทั้งภูและแฮนดิแคป บวกรวมกับข้อมูลพื้นฐานที่อย่างน้อยที่สุดบาเยิร์นก็อยู่ในฐานะทีมใหญ่เล่นในบ้านและเป็นรองจ่าฝูง มันก็พอจะเชื่อขนมกินได้มั้งไหม นะราคาลงครึ่งควบ2 2ตรงเอานะ2ตรงระยะห่างนี้บาเยิร์นมิวนิกขี้หมูล้างขี้หมาแห้ง มันต้องได้นะมันต้องได้ ขึ้นนำเร็วเมื่อไหร่ไมค์ก็ต้องเปิดเกมแรก ก็ยิ่งมีโอกาสเพิ่มสกอร์ นะ บอลโอเคขอหยิบบาเยิร์น ไปเป็นทีเด็ดตัวเล่นสุด10ดาว เป็นตัวมั่นใจสุดในสุดตัวที่2ใน EP 2ประจำค่ำคืนวันเสาร์นี้ อยู่ต่อเสือใต้บาเยิร์น ส่วนท่านใดยังไม่ได้รับฟัง EP 1 EP 3 EP 4 EP 5 รบกวนติดตามด้วยขอบพระคุณครับ